สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายจำเกียรติรุ่งครับ
ผมนายคณาทิพย์ศรีวิบูลย์ครับ
ผมนายอิทธิพลวัฒพันธ์
วันนี้นะครับผมมาทำวงจร Inverter นะครับการทดลองการใช้ Inverter ในข้อที่ 3 นะครับ ต่อไปอุปกรณ์
อุปกรณ์มี Inverter fuji mini นะครับ terminal สวิตช์โหมด สวิตช์3อันนะครับ แล้วก็สวิตช์ power supply เบรกเกอร์ แล้วก็
PLC
PLC นะครับ
มอเตอร์สามเฟส
มอเตอร์3เฟสนะครับผม
แล้วก็มีการออกแบบครับ อันนี้คือการออกแบบนะครับ
ต่อไปนะครับผมจะอธิบายการใช้ Inverter fuji mini นะครับผม เราใช้ไฟเลี้ยงเป็น LN นะครับ แล้วก็มีขามอเตอร์ UVW ครับ แล้วก็F1 นะครับผมใช้เป็น0 F2 ก็ใช้เป็น0นะครับผม ในส่วนของ CM นะครับ
อันนี้
ผมเอาเข้าไฟลบนะครับ เพราะว่าผมใช้ซิงค์ครับผม แล้วก็ Input
ไม่ว่างเว้ย
ไอ้นี่ forward นะครับผมเอาเข้า PLC ที่ 100.0 แล้วก็ reverse เข้าที่ 100.01 ครับ
ตามมานะครับ อันนี้เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ เป็นการกดติดไฟดับครับ เมื่อเรากดสวิตช์นี้นะครับ มอเตอร์จะหมุนตามเข็มครับ พอปล่อยมอเตอร์ก็จะหยุด ต่อไปสวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์กดแล้วจะทวนเข็มครับมอเตอร์ก็จะหมุนทวน ปล่อยก็จะหยุดครับเป็นการกดติดไฟดับ ต่อไปเป็น stop นะครับ ถ้าเรากด stop อยู่เราจะไม่สามารถกดเลิกวงจรได้ครับทั้งสองปุ่มเลยจนกว่าเราจะปล่อย stop แค่นี้ครับกดได้เหมือนเดิมต่อไปโหมดสองครับ โหมดสองนะครับเป็นโหมด auto ครับเมื่อกดปุ๊บมันก็จะหมุนค้างสภาวะอย่างเงี้ยจนกว่าจะกด stop เนี่ยเมื่อกด stop มอเตอร์ก็จะหมุนนะต่อไปเป็นการทวนเข็มครับ มอเตอร์ก็จะหมุนทวนเข็มนะครับจนกว่าเราจะกด stop เนี่ย
เมื่อเราทวนเข็มอยู่นะครับ เราจะกดตามเข็มได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วพอเรากดสวิตช์ตามเข็มมันก็จะตามเข็มเลยนะครับ
ครับผม
นะครับ ครับ